ตำนานผีปอบ ผีปอบมีต้นกำเนิดมาจากผู้ที่มีวิชาไสยศาสตร์มนต์ดำจนแก่กล้า สามารถใช้อำนาจอันเข้มขลังเวทมนต์คาถาไปทำร้ายหรือทำลายชีวิตผู้อื่นได้เช่น ทำเสน่ห์ยาแฝด ฝังรูปฝังรอยเสกหนังควาย เสกตะปูเข้าท้อง หรือใช้มนตราบังคับวิญญาณภูตผีไปเข้าสิง วิชาไสยศาสตร์เหล่านี้มีข้อห้ามข้อปฏิบัติกำกับอยู่ด้วย ผู้ที่มีวิชาอาคมทางไสยศาสตร์ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงระบุว่าเป็นเดรัจฉานวิชา จะต้องระมัดระวังไม่ให้ละเมิดข้อห้ามข้อปฏิบัติโดยเด็ดขาด หากกระทำผิดข้อห้าม ชาวอีสานจะเรียกว่าคลำ จะเกิดโทษหนักในข้อผิดครู วิญญาณบรมครูจะลงโทษให้กลายเป็นปอบ หรืออีกประการหนึ่งของผู้ที่กลายเป็นปอบก็คือการเล่นคาถาอาคมอย่างคลั่งไคล้และใช้ความขลังของวิชามนต์ดำไปทำลายทำร้ายผู้อื่นอย่างไม่กลัวบาปกลัวกรรม กระทำชั่วเป็นอาจินกรรม กระทั่งถูกอาถรรพ์ของไสยเวทย้อนกลับเข้าตัวเอง กลายเป็นปอบไปในที่สุด ผีปอบยังแบ่งออกเป็นหลายประเภทเช่น ปอบธรรมดาหมายถึง คนที่มีปอบสิงอยู่ในร่าง คือตนเองเป็นปอบ เมื่อคนประเภทนี้ตายไป ปอบที่สิงสู่อยู่ก็จะตายตามไปด้วย ปอบเชื้อหมายถึง ครอบครัวใดพ่อแม่เป็นปอบ เมื่อพ่อแม่ตายไปลูกหลานก็จะสืบทอดให้เป็นปอบ ต่ออีกประการหนึ่งเป็นกรรมพันธุ์ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม เรียกว่าเป็นปอบต่อเนื่องกันไปไม่รู้จบ ปอบแลกหน้าหมายถึงปอบเจ้าเล่ห์ถนัดเอาความผิดโยนให้ผู้อื่น กล่าวคือเวลาเข้าสิงใครเมื่อถูกสอบถามว่ามีผู้ใดเลี้ยงหรือบังคับ ปอบจะไม่บอกความจริงหากไปกล่าวโทษว่าคนนั้นคนนี้ โดยมีผู้ถูกระบุชื่อไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ปอบกักกึก กึกภาษาอีสานแปลว่าใบ้ หมายถึงปอบที่ไม่ยอมพูดอะไรเลยเวลามีคนถาม จนกว่าจะมีญาติพี่น้องตามหมอผีมาขับไล่ ผีปอบจึงยอมเปิดปากพูดความจริงว่าใครเลี้ยงดูปอบตนนี้ไว้ หรือมีใครใช้ให้มาเข้าสิง ผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิงหรือชาวอีสานเรียกว่าปอบเข้า จะมีอาการแตกต่างกันไป บางคนแสดงกิริยาอาการดุร้าย บางคนจะนอนซมคล้ายคนป่วยไข้อย่างหนัก บางคนจะร่ำไห้รำพันไปต่างๆนานา แต่ไม่ว่าจะมีทีท่าอาการอย่างไร ผู้ที่ถูกปอบเข้าสิง จะเรียกร้องให้นำอาหารสุกๆดิบๆ พวกหมูตับไก่ต้มมากิน เหมือนกับเวลากินก็แสดงความตะกละมูมมามและกินได้จุผิดปกติ เมื่อญาติพี่น้องรู้ว่าคนป่วยถูกปอบเข้าสิง เขาก็จะไปตามหมอผีให้มาไล่ปอบ การไล่ปอบออกจากร่างมีหลายวิธีตามแนวทางที่หมอผีได้ร่ำเรียนมา บางคนจะเอาพริกแห้งมาเผาให้ควันรมคนป่วยจนสำลักควันน้ำตาไหลพราก ครั้นปอบออกจากร่าง หมอผีก็จะข่มขู่สอบถามว่าผีปอบเป็นใครมาจากไหน เมื่อปอบรับสารภาพหมอผีก็จะปล่อยไป คนป่วยได้สติหายเป็นปกติ ในตาที่แดงกล่ำเนื่องจากถูกควันพริกเผารมจะหายไปทันที แต่เจ้าของปอบกลับมีอาการในตาแดงก่ำด้วยสายเลือด จนต้องหลบหน้าอยู่แต่ในห้องไม่กล้าให้ใครพบเห็น อีกวิธีหนึ่งคือใช้หวายเคี่ยนไล่ปอบ ซึ่งก็เท่ากับเคี่ยนคนป่วยนั่นแหละ หากปอบกล้าแข็งหมอผีก็จะเคี่ยนหนักๆ กระทั่งเนื้อตัวคนที่ถูกปอบเข้าสิงเขียวช้ำไปด้วยรอยหวาย เมื่อปอบยอมแพ้ออกจากร่างไปรอยหวายก็จะจางหายไปทันที แต่วิธีไล่ปอบแบบนี้เคยเป็นข่าวมาแล้ว เนื่องจากผู้ป่วยไม่ได้ถูกปอบเข้าสิง แต่ป่วยเป็นโรคประสาท ญาติคิดว่าปอบเข้าสิงจึงไปตามหมอผีมาไล่ หมอผีจัดการเฆี่ยนคนป่วยด้วยหวายได้รับบาดเจ็บบอบช้ำหลายครั้งหลายหน โดยคิดว่าปอบฮึดสู้ไม่ยอมแพ้ในที่สุดคนป่วยก็เสียชีวิต ทำไมปอบถึงต้องกินแต่ของคาวของสดตามตำนานของพระพุทธศาสนาเล่าว่า ผีปอบคือผีสายยักษ์อยู่ในสายการปกครองของท้าวเวสสุวรรณที่เข้าสิงร่างมนุษย์ก็เพื่ออาศัยร่างมนุษย์กินอาหารโดยเฉพาะอาหารดิบๆหรือสัตว์เป็นๆเช่นไปหักคอไก่คอเป็ดในเล้ากินหรืออาศัยร่างเหมือนเป็นร่างทรง แต่ไม่ใช่ว่าจะเข้าสิงได้ทุกคนจะเข้าสิงร่างมนุษย์ที่มีวิบากกรรมทางนี้คืออดีตเคยนับถือผีเป็นที่พึ่งที่ระลึกยามมีทุกข์ จนเป็นประเพณีธรรมเนียมสืบต่อกันมามีจิตผูกพันกับผี และกรรมทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์เช่นไหว้ผีบางทีก็ฆ่าสัตว์เล็กเช่นเป็ดไก่ บางทีก็ฆ่าสัตว์ใหญ่เช่นวัวควายเป็นต้น อย่างไรก็ตามผีปอบก็ยังคงเป็นเรื่องราวความเชื่อของโบราณโดยเฉพาะทางภาคอีสานของไทยเรา ที่ยังคงมีให้เห็นอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าปอบมีอยู่จริงหรือไม่